สวัสดีครับ The System นะครับ ทำไมเรือ Titanic ยังคงดึงดูดใจเราถึงทุกวันนี้ ในคืนวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เรือ Titanic จมลงหลังจากที่ชนภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน และรอดชีวิตเพียง เจ็ดร้อย คน ในคืนวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คืนที่อากาศแจ่มใสและหนาวเย็น เสียงระฆังทั้งเจ็ดดังขึ้นในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และเรือเดินสมุทรลำใหญ่สุดหรูสุดยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อว่า อาร์ เอ็ม เอส Titanic แล่นจากเซาท์แฮมป์ตันไปยังนิวยอร์กด้วยความเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า นอต หรือประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ อันหนาวเย็น และในตอนเย็นนั่นเอง เรือได้รับแจ้งจากวิทยุหอสังเกตการณ์ที่อยู่หน้าเรือว่า เขาได้พบภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ และก้อนน้ำแข็งหลายก้อน มีก้อนแข็งแข็งเกาะอยู่เต็มไปหมด แต่พนักงานวิทยุคนนั้นที่รับเรื่องนั้นเขาทำงานอย่างยุ่งวุ่นวายมาก และไม่ได้สนใจคำเตือนเลย เขาจึงวางกระดาษไว้ และซ่อนมันข้อความนั้นไว้ และเอากระดาษวางทับไว้นั่นเองและในขณะที่ผู้โดยสารชั้น First Class ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ออกจากห้องรับรองบนดาดฟ้า เอ และกลับไปยังห้องโดยสารอันอบอุ่นของพวกเขา สุภาพบุรุษสองสามคนในชุดอาหารค่ำถือบรันดีและซิก้าอยู่ในมือ พวกเขาพูดคุยและเล่นไพ่กันอย่างสนุกสนาน คลื่นลมสงบอากาศเย็นไม่มีลมเหนือศีรษะ ท้องฟ้าแจ่มใสเต็มไปด้วยดวงดาว ความเงียบสงบเป็นสิ่งที่พบเห็นทั่วไปในมหาสมุทรแอตแลนติก และในเวลาต่อมานั้นเฟเดริกแฟลชผู้สังเกตการบนหอสังเกตการที่อยู่บนหัวเรือนั้นเขามองเห็นเงามืดๆในระยะไกลและเมื่อดูดีๆอีกครั้งสิ่งที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้านั้นก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและสูงขึ้นเรื่อยๆเขากดกริ่งสามครั้งทันทีและเรียกหัวหน้าเจ้าหน้าที่บนสะพานและเขาก็ตะโกนออกไปว่ามีภูเขาน้ำแข็งอยู่ด้านหน้าหลังจากนั้นเขาก็เฝ้าดูในขณะที่หัวเรือนั้นค่อยๆเวียงเข้ากับภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่เศษน้ำแข็งโปรยปลายมาบนดาดฟ้าเรือสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความเสียหายเล็กๆน้อยๆนั้นที่จริงนั้นร้ายแรงอย่างมากต่อ Titanic ก้อนน้ำแข็งใต้น้ำขนาดใหญ่นั้นได้ชนเข้ากับท้องเรือเข้าแล้วกัปตันสมิธรีบออกจากห้องของเขาที่อยู่ด้านหลังสะพานทันทีและถามเพื่อนหัวหน้าว่าไปโดนอะไรมาภูเขาน้ำแข็งเพื่อนหัวหน้าตอบทันที ตอนนี้เราล็อกกราบขวาและถอยเครื่องยนต์และพยายามวนรอบภูเขาน้ำแข็งแต่ภูเขาน้ำแข็งอยู่ใกล้เกินไปเราต่อไปและเราไปต่อไม่ได้แล้วเราต้องปิดประตูกั้นน้ำตัดมาที่โต๊ะเล่นไพ่บนด้านล่างของดาดฟ้าเรือชาริมอร์รู้สึกถึงเสียงสั่นของกระจกบานหนึ่งในห้อง อะไรเขาถามเบาๆอาจจะเป็นคลื่นลูกใหญ่หรือปลาวาฬก็ได้อาซิตอมตอบ และคนที่ดูแลห้องสูบบุหรี่นั้นก็ได้รับความรู้สึกของการสั่นสะเทือนเช่นกันเขาวางถาดเงินลงอย่างเบาๆและรีบออกไปทางประตูท้ายเรือแล้วก้าวขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือเธอเห็นก้อนน้ำแข็งบนดาดฟ้าเรือ ฉันคิดว่าเราชนภูเขาน้ำแข็งเข้าแล้วเธอกล่าวเบาๆบนดาดฟ้าเรือ เอ สามสิบหก โทมัสแอนดรูนักออกแบบเรือ Titanic กำลังตรวจสอบพิมพ์เขียวของเขาอยู่เมื่อได้รับข้อความให้มาที่สะพานทันทีแล้วมารวมตัวกันที่ห้องแผนที่แอนดรูมีดินสออยู่ในมือถืออยู่เบาๆและอธิบายอย่างเงียบๆและช้าๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรสิ่งที่เขาบอกออกมาว่าเรือไม่มีวันจมเรือสามารถลอยได้แม้ว่าช่องกั้นน้ำสองช่องจากสิบหกช่องอยู่ใต้น้ำนั้นหากจมไปสามช่องจากห้าช่องเรือก็ยังลอยได้ และกัปตันสมิธนั้นก็ยังงงๆกับคำอธิบายของแอนดรูและเขาก็ถามไปว่าคุณหมายความว่าอย่างไร แอนดรูนั้นนิ่งไปพักหนึ่งและตอบกลับมาว่าเรือกำลังจะจม กัปตันสมิธจึงถามไปว่าเราเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ หนึ่งหรือสองชั่วโมงไม่มากแอนดรูตอบในเวลาเที่ยงคืนห้านาทีกัปตันสมิธเปิดฝาเรือชูชีพรวบรวมผู้โดยสารและสั่งให้ส่งสัญญาณฉุกเฉินจากห้องวิทยุนอกเหนือจากการส่งสัญญาณฉุกเฉินเหตุปกติพนักงานวิทยุแจ้งส่งสัญญาณ เอส โอ เอส แจ้งเหตุออกไปว่าเราชนกับภูเขาน้ำแข็งเรือกำลังจะจมอย่างรวดเร็วโปรดช่วยพวกเราด้วยกลับมาที่สะพานลูกเรือถูกบีบให้ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่สุดมีผู้โดยสารและลูกเรือ สองพันสองร้อยเจ็ด คนมีเรือชูชีพอยู่ ยี่สิบ ลำและสามารถบรรทุกได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนเท่านั้นนั่นหมายความว่าลูกเรืออีก หนึ่งพันยี่สิบเก้า คนนั้นจะไม่มีเรือชูชีพในขณะที่ลูกเรือหลายคนนั้นยังไม่ทราบถึงขอบเขตความเสียหายของเรือและลูกเรือและวิศวกรรมที่อยู่ในเรือนั้นเขาได้ทราบเป็นอย่างดีและรวดเร็วแล้วว่าเรือกำลังจะจมชีวิตหลายร้อยชีวิตกำลังจะสูญหายไป ผู้โดยสารมารวมตัวกันบนดาดฟ้าท่ามกลางความหนาวเย็นอันขมขื่นของมหาสมุทรแอตแลนติกพวกเขารู้เพียงเล็กน้อยตามคำบอกเล่า ของผู้เห็นเหตุการณ์พวกเขาส่วนใหญ่นั้นจะไม่รีบเร่งไม่มีการร้องตะโกนอะไรออกมากัปตันสมิธตะโกนใส่โทรโข่งออกไปว่าให้ผู้หญิงกับเด็กไปก่อนทุกอย่างเงียบมากผู้คนแต่งตัวประหลาดผู้คนใส่ชุดนอนบางคนก็ใส่เสื้อขนสัตว์แต่มันเป็นอะไรที่หนาวเย็นจนสุดๆของทุกคนพันเอกจอห์นเจคอบอาสเตอร์ถามผู้คนบนเรือชูชีพว่าภรรยาของผมกำลังตั้งครรภ์และอยู่ในสภาพที่เปราะบางฉันขอไปนั่งกับคุณได้ไหมแต่เขานั้นถูกปฏิเสธเนื่องจากเขาให้เด็กและผู้หญิงไปก่อน เมื่อเรือชูชีพ พร้อมภรรยาและคนรักของหลายๆคนนั้นหายลับเข้าไปในความมืดผู้ชายที่อยู่บนเรือ Titanic ก็ต้องพบจุดจบและชะตากรรมเช่นเดียวกันทุกคนในขณะที่วงดนตรีและนักบรรเลงเพลงนั้นเขาบรรเลงเพลงให้สนุกสนานให้กับลูกเรือชูชีพที่ยังเหลืออยู่บนเรือพวกเขามองข้ามความสิ่งหลายๆที่จะเกิดขึ้นแล้วเพื่อพวกเขานั้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ผ่อนคลายและคลายเครียดบนเรือ ในเวลาตีสองสิบห้านาทีแสงของเรือ Titanic ยังคงสว่างไสวท้ายเรือสูงขึ้นเกือบตั้งฉากกับท้องฟ้าเป็นเวลาประมาณสามสิบวินาทีจากนั้นแสงไฟก็ดับลงและค่อยๆจมลงเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดลำนี้ซึ่งแม้แต่เทพเจ้าก็จมลงไม่ได้ และก็จมลงเป็นระยะสองไมล์ครึ่ง ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด คนเสียชีวิตและ หกร้อยเก้าสิบ คนนั้นที่รอดชีวิตได้เห็นความหวาดกลัวของชายหญิงหลายร้อยคนที่ถูกแช่แข็งจนเสียชีวิตเสียงคร่ำครวญของผู้เจ็บปวดเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายของผู้ที่จมน้ำพวกเขาจะไม่มีวันลืมจนวันสุดท้ายของชีวิต เป็นเวลาเกินกว่าหลายสิบปีแล้วที่ภัยพิบัติทางทะเลครั้งเลวร้ายที่สุดในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือได้สร้างความตื่นตระหนกและทึ่งและหวาดกลัวให้กับผู้คนหนังสือหลายเล่มได้รับการตีพิมพ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวและมีการผลิตภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์และมีการจัดตั้งกลุ่มเกิดขึ้นและในหลายปีที่ผ่านมานั้นมีการสำรวจเรือ Titanic อย่างต่อเนื่องรวมถึงการพาผู้คนนั้นลงไปดูซากเรือ Titanic ดังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ซึ่งเรือได้นำเที่ยวไปดูดูซากเรือ Titanic ได้สูญหายไปจากแรงกดของน้ำที่ลึกกว่าสามกิโลเมตรหรือจะเป็นอาถรรพ์ของเรือ Titanic ก็เป็นได้ไม่มีกัปตันเรือคนไหนในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือที่ไม่คิดถึงเรื่องนี้และที่จริงๆแล้วนั้นในช่วงบ่ายของวันนั้น เรืออีกลำหนึ่งในพื้นที่เดียวกันได้รายงานว่าพวกเขาเห็นน้ำแข็งขนาดใหญ่ภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่นั้นลอยอยู่ ซึ่งกัปตันนั้นไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยและยังพาเรือออกไป และในปัจจุบันนี้ผู้คนส่วนใหญ่นั้นก็ยังกล่าวถึง Titanic กล่าวถึงเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญในครั้งนั้นซึ่งเรือ Titanic นั้นไม่มีวันจมจากผู้สร้างที่ได้กล่าวไว้ว่าเรือ Titanic ของเราเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกและจะไม่มีวันจมแต่ก็เป็นที่น้อยนิดนักนะครับสำหรับผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นจะออกมาพูดถึงเหตุการณ์และออกจะมากล่าวถึงว่าอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นซึ่งพวกเขาได้กล่าวไว้ว่าเขาไม่อยากที่จะไปรำลึกถึงเหตุการณ์ที่มันสะเทือนขวัญและหวาดกลัวขนาดนั้นอีกแล้วเขาอยากใช้ชีวิตที่ปกติและเงียบสงบสุขซึ่งจะไม่กล่าวถึงในเหตุการณ์ในครั้งนั้น นี่ก็เป็นบางส่วนของเหตุการณ์ในครั้งนั้นสำหรับเรือ Titanic นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ